Hollywood Game Night Thailand Super Champ
กลับมาแล้วครับผู้ชมครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ ทุกวันอาทิตย์ครับทางช่อง MONO29 แห่งนี้ อย่านิ่งนะ อย่านิ่งนะวันนี้แต่เกมเกมนี้ต้องอาศัยความไวของญี่ปุ่น
โอเคครับ
ญี่ปุ่นจะต้องเป็นคนตอบ
ทำเอฟเฟกต์เองด้วย
เอออีกสามคนที่เหลืออยู่จะต้องเป็นคนใบ้ในเจ็ดวินาทีเพราะภาพมันจะขึ้นมาแล้วมันจะลงมาทันทีคราวนี้คุณใบ้มาให้เขาตอบหมวดหมู่ให้ถูกคำตอบเป็นหมวดหมู่ ยกตัวอย่างเช่นพารากอนเอ็มควอเทีย
ห้างสรรพสินค้า
เอออย่างเงี้ยต้องตอบว่าห้างสรรพสินค้าจะได้ทันทีอยากเล่นใช่ไหม
จะทันเขาไหมเนี่ย
ดู
จะทันเขาไหม
จะทันเขาไหม
จะทันเขาไหมเนี่ย
ดูนะพวกนี้เขาจะเล่นเร็วมากนะพวกคุณระวังคุณใบ้ๆอยู่แล้วไอ้นั่นมันหนีบหัวนะไม่ได้นะอย่าอย่ายื่นหัวออกมานะฮะ
แล้วก็อย่าแอนด้วยมันหนีบหัวเหมือนกันนะ
เออมันหนีบหัวทั้งหัว
อะไรอ่ะหัวอะไรอ่ะ
หัวเข่าหัวเข่าไปโดนหัวเข่า
นี่คือเกมที่ข้อละห้าคะแนนนะครับรูปเด็ดเจ็ดวิ พร้อมนะ ครับพร้อมแล้วเข้าประจำที่ครับเชิญญี่ปุ่นยืนอยู่นู่น พร้อมเตรียมตัว เริ่ม
เออ ปั๊มชิวาวา
หมาหมาพันหมา
พันหมาทูน็อกครับได้ไป
อยู่ไหนอ่ะวัดโพ
พระพระ
เอาอันนั้นพูดวัดครับฟาว
อิงฟ้าชาลอต
นางงามนางงาม
นางงามได้ครับ
พารากอน
ห้างสรรพสินค้า
ห้างสรรพสินค้า
เออเชียงใหม่เชียง
จังหวัดจังหวัดภาคเหนือ
จังหวัดภาคเหนือถูกต้อง
ตื่นเต้นอ่ะ Tinder
แอปพลิเคชันแอปหาคู่
แอปหาคู่
โอ้ยนี่ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
안녕하세요 โอป้า
ภาษาเกาหลีเกาหลี
ใช่เป็นเรื่องเออไม่ใช่
ซีรีส์ซีรีส์เกาหลี
ซีรีส์เกาหลีได้ครับ
อะไร อ๋อแคลงคราง
ฮะ
เพลงผู้
หอย
หอย หอย
สายพันธุ์หอยครับหอยแครงหอยแมลงภู่พูดหอยไม่ได้
แอล เอ
เมืองอเมริกาเมืองในอเมริการัฐอเมริกา
เมืองในสหรัฐอเมริกาถูกต้องครับ
อะไรวะอ่านไม่ออกอีกเอ่อมะม่วงดองของดอง
ของดอง แพ้ท้องแพ้ท้อง
อาการแพ้ท้องถูกต้อง
เป็นหนึ่ง
หมอดู
ช้าง
หมอดูหมอดู
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
พยากรณ์นักพยากรณ์
เป็นหนึ่งเป็นอะไร
เป็นหนึ่ง
หมอดู
เป็นหนึ่ง
อาจารย์เป็นหนึ่ง
สินแสสินแสได้เปล่า
โอ้
ชัยยามิชัยกุ้งสุธิราช
พระเอกลิเกพระเอกลิเก
พระเอกลิเกถูกต้อง
เก่งมากเฮ้ยเก่งมาก เออเออเฮอร์ไมโอนี่
แฮร์รี่พอตเตอร์ แม่มดแม่มด ตัวละครแฮร์รี่พอตเตอร์
ตัวละครแฮร์รี่พอตเตอร์ได้
ตายแล้วตายแล้ว
เทศกาล
หมดเวลา วันหยุด วันหยุดนะครับเลิกเฮ้ยอันนี้เก่งอันนี้เก่งมากญี่ปุ่นได้ไปเยอะมากเลยเอาออกมาได้แล้วครับพวกคุณ
ก็เก่งนะ
นะ
ผมเปิดเจอเนี่ย
สุดยอด
ถือว่าญี่ปุ่นนี่เก่งเลย
เราคู่สร้างคู่สมอย่างเดียวเลย
เราเราคู่สร้างคู่สมเราไม่ทันนะฮะได้ไปทั้งหมด สิบเอ็ดคำคูณห้าเท่ากับห้าสิบห้าบวกกับสามสิบเจ็ดตอนนี้นำไปก่อนเก้าสิบสองคะแนน ดูอาการเหมือนจะไปเอาแจ็คพอตอีกรอบหนึ่งแล้วนะแต่พวกเขาก็ไม่ยอม พวกเขาบอกว่าสิบสองไม่ใช่ทำยากทำง่ายเหมือนกันเพราะว่าแอนจี้เป็นคนตอบที่เหลืออยู่เป็นคนใบ้ และพวกเขาพูดกันในใจตลอดเวลาว่าจะทำได้ไหม เดี๋ยวก็ได้รู้เปลี่ยนทีม
โอ้ย
Let's go
เราไม่รู้ว่ามันเป็นหมวดหมู่อะไรคำตอบต้องเป็นหมวดหมู่นั้นแอนจี้เข้าใจนะครับ
ค่ะ
เตรียมตัว
แอนจี้สู้สู้
สู้สู้พร้อมแล้ว เริ่ม
หมอนทองชนี
ทุเรียนพันทุเรียน
ฮะ
พันทุเรียน
พันทุเรียนถูกต้อง
เอ่อเขาทรายนักมวยนักมวย
นักมวย
นักมวยถูกต้อง
เชิญยิ้ม
ตลก
ตลก
เชิญเชิญเชิญยิ้ม
เขาเรียกอะไร
ซุปเปอร์โจ๊ก
คณะตลกถูกต้อง
เอออาทำไมลูกทหาร
ทหารตำรวจหมวดผู้หมวด
พูดดังๆรถเอาฝาฝาไป
ปอบผีฟ้า เออ
เอ่อกะเพรากะเพราผัดซีอิ๊ว
อาหารตามสั่งถูกต้อง
โอ้โห เพื่อไทยประชาธิปัตย์
พรรคการเมือง
พรรคการเมืองถูกต้อง
เมา
พูดดิพูด
ลาพูดได้พูดได้
พูดเล่าเล่าเล่า
เหล้าเมาวอดก้าแอลกอฮอล์
ยาดองยาดองม้ากระทืบลง
พูดได้
โอ้โห ลูกหิน
การละเล่นการละเล่นโบราณการละเล่น
การละเล่นไทยการละเล่นบ้าน ไม่รู้
กีฬาพื้นบ้าน
อ๋อการละเล่นไทย ทำไมวงเปิดมาเครียดทุกคน
ไก่หัวหมูไก่ต้มปลานึ่ง
เครื่องเส้นไหว้
เครื่องเส้นไหว้หรือว่าเครื่องอะไรฮะ
แก้บน
แก้บนถูกต้อง นาแอดเพลงนาแอดเป็นเพลงพวกอะไร
เพลงเพื่อชีวิต
เพลงเพื่อชีวิตถูกต้อง
มีคำว่าเพลง
มีคำว่าเพลง
มีคำว่าเพลงมีคำว่าผีเมื่อกี้
มีคำว่าเพลงมีคำว่าผี
อะไรเนี่ย
มีคำว่านางเมื่อกี้
มีคำว่านาง
ซีโนแวค
วัคซีน
วัคซีน
พูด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 ดิ
ไอ
ซิโก้ซิโก้ซิโก้นักฟุตบอลนักฟุตบอล
นักฟุตบอล
นักฟุตบอล ได้นักฟุตบอลได้
โอ้โหต้มต้มเจียว
ทำอาหาร
ไข่ไข่
ไข่
ไข่
อะไร
ไข่ทอดไข่
ไข่ทอดไข่
ไม่ได้ครับเมนูไข่ครับ
สีมุมเมืองไอยลา
ตลาด
ตลาดถูกต้องครับ หมดเวลา
ไม่แล้วทำไมของผมเอามาเออทุกคนเลยวะ
แจ๊บมาคุยกันหน่อยดิ มันมีใครบีบพี่เปล่าว่าพูดได้
มันมันเออแบบมันอ่านอ่านแล้วเออ
ยาดองยาดองรู้จักชื่อบ้างไหมยาดอง มีอะไรบ้าง
กระทืบลง
เราต้องใบ้ว่าพอมันขึ้นคำว่ายาดองปุ๊บเราก็บอกม้ากระทืบลงมีอะไรอีกโดไม่รู้ล้มอะไรอย่างเงี้ยสองอันที่เรารู้จักปุ๊บทางนี้ก็จะตอบไอ้นี่ก็ไม่รู้จักยาดองด้วยไม่รู้เหลือคนนี้คนเดียวที่จะช่วยได้นะฮะ
แต่พอพี่พอพี่แช่บอกว่ายาดองขึ้นมาทำท่าทีเลย
ไม่พูดอะไรเลย
แชม
แล้วแล้วเปิดมาเอออืออาอา
พี่แชมบอกเลยแค่เห็นชื่อก็ยืนไม่อยู่แล้ว เอาไม่อยู่จริงๆอ่ะต้องได้มากกว่าเขาเขาได้ไปสิบเอ็ดคำ ถ้าเกิดว่าไม่ถึงสิบเอ็ดปุ๊บเนี่ยเราตกรอบทันทีพวกเขาเข้าสู่รอบแจ็คพอตนะครับและทีมของพวกคุณได้ไปทั้งหมด
นับอยู่นะนับอยู่นะ
แปดชื่อ แพ้ไปนะแปด ห้า สี่สิบบวกของเก่าอีกสามสิบหกนะครับเป็นเจ็ดสิบหกต่อเก้าสิบสองคะแนน เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้รู้กันแล้วนะว่าเขาจะคว้า หนึ่งแสน บาทไปได้หรือไม่ให้กับมูลนิธิที่เขาตั้งใจจะมอบให้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ สักครู่เดียว
มาถึงเกมสุดท้ายนะครับ รูปเด็ด เจ็ด วิบอกเลยว่าเกมนี้ลุ้นมาก ๆ เพราะเป็นเกมสุดท้าย แล้วก็เป็นเกมที่วัดดวงเลยว่าใครจะได้ไปรอบแจ็คพอตนะครับ ซึ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ๆ เลยนะครับ เราต้องตอบให้ถูกว่าไอ้ category นั้นมันคืออะไรนะครับ แต่ผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคนะฮะ มีแค่ไม่กี่อันที่แบบตอบไม่ถูก แล้วเราก็ชนะไปแบบขาดลอยเลย อันนี้ชนะแบบหลายคะแนนเลยนะครับ แล้วก็ไปรอบแจ็คพอตด้วย ไปลุ้นกันนะครับว่ารอบแจ็คพอตจะเป็นยังไงครับ